สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้เราพาเฮีย หรือ หรือหม่องเนี้ยหม่องชิงช้าเนี่ย แล้วตรงนี้จะเป็น ที่ที่เหมาะแก่การปลูกผักแบบ เอ่อ แดดรำไร แต่ว่าก็ไม่ค่อยมันอยู่ใต้ต้นชมพู่นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง แน่ ใบไม้เต็มไปหมดเลยใบชมพู่เนี่ยร่วงเต็มไปหมดที่เป็นปุ๋ยปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย แล้วก็เอาดินมากลบเอาดินมาลงไว้ ให้อาเฮียเราช่วย <laughs> อุ้ยหรือหรือตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเหนื่อย อืม จะดู ส่วนชิงช้านี่ก็ผุไปแล้ว ดูเราจัด เอานี่มาวางไว้ตรงนี้ก่อนกองไว้บนบนกรงกระต่ายก่อน เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอามาอีกสักสามสี่ถุง เอาใครสนใจ ดินดีดอกไม้งามติดต่อเบอร์นี้นะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะจ๊ะ เนี่ย ดินหมักใบก้ามปูเนี่ย เนี่ย ดินหมักใบก้ามปู ดินดี ขนาดหญ้ายังทะลุถุงขึ้นมาเลยอ่ะดีไม่ดี นี่ อาเฮียเราเกษียณ early retire เราก็มีผู้ช่วยแล้วตอนเนี้ย ข้อคงข้อเข่าเราก็จะดีขึ้น เนี่ยเดี๋ยวให้เฮียเราช่วย ตรงนี้ผักชี ผักชีฝรั่งก็โอเคได้อยู่ ผักชีฝรั่งเขา ชอบแดดรำไรนะ เขาจะโตดีในที่ร่ม แดดรำไร เห็นชาวสวนไหมเขาต้องกางสแลนไว้อะ ผักชีฝรั่งอะ ตรงนี้แหละที่เรา และแล้วเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยเพราะว่ามันเหมือนมีปุ๋ยหมักใบไม้ของชมพู่ไว้เรียบร้อยแล้ว แฮ่ ให้อาเฮียเราจัดการ ป๊าป๊าโบกมือทักทายหน่อยสิสวัสดีครับหน่อย <laughs> กำลังจะออกกำลังกายไงเราเลยขอขอแรงเฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วน หนอนด้วงมาช่วยป้าหน่อยหนอนด้วง ให้ป๊าป๊าเทไปเดี๋ยวเราเกลี่ยดินเอง หนอนด้วงมาเร็วเร็วสิ นี่ เราได้ กำลังเสริมมา อาเฮียเราค่อนข้างแข็งแรงอยู่ เทให้หมดแค่นั้นเอง เดี๋ยวต้อมเกลี่ยพื้นเอง เดี๋ยวเกลี่ย ผมเมื่อเช้ากวาดเหนื่อยมาก กวาดสเตียนเกลี้ยง เนี่ยหลังบ้านด้วย เก็บกวาดเก็บออกหมดเลย อืม เก็บกวาดด้านหลังหมดแล้ว เดี๋ยวค่อย ทำคลิปไปลงอีกช่องนึง <laughs> เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวป๊าป๊าก็ ไปออกกำลังกายได้ นี่ ดีมาก ใกล้หน้าฝนแล้ว รีบเพาะปลูก ขอบคุณมากๆนะคะป๊าป๊า เอ้ย อุ้ย ป๊าป๊าชอบ กอดกอดฟัดฟัดอย่างเงี้ย สองตายาย เอาแหละ เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยพื้น แล้วก็ ปลูก ผักชีฝรั่งตรงนี้แหละ หนอนด้วงช่วยแม่หน่อย หนอนด้วง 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 <laughs> หนอนด้วง อ้วน ไปละทำงานต่อ แค่นี้นะ